เนี่ยไปลบกับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็จะจ่ายแค่ เจ็ดร้อย เฮ้ย ใกล้เคียงกันที่เขาบอกแล้วนะ ใกล้เคียงจริง ใกล้เคียง ใกล้เคียง รู้สึกว่าใกล้เคียงเลย อันนี้สมเหตุสมผล วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงตัวของ iPhone 14 Pro ในเรื่องของราคา ซึ่งมีพี่ท่านหนึ่งนะ บอกว่า เฮ้ย ถ้าเทียบใน A กับใน B ใน A เนี่ย ห้า ปีเปลี่ยนเครื่องครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่า iPhone X ใช่ไหมนี่ iPhone 14 เนี่ย โอ้เฉลี่ยเนี่ย ปีหนึ่ง เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน บาท อืม ดูสิ ต้องจ่ายเท่านี้ ส่วนใน B เนี่ย เปลี่ยนแม่งทุกปีทุกปี บวกโปร บวกนู่นนั่นนี่นั่นเนี่ย เฉลี่ยเนี่ย ปีหนึ่ง สองพัน กว่าบาท เอ่อ ผมก็หาข้อมูลมาแบบคิดว่าแน่นที่สุดแล้ว เอามาให้ทุกคนดูว่าจริงไม่จริง อ่ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากนิดนึงฝากติดตามช่อง Nat Thailand จะ ห้าพัน Subscribe แล้วเนาะ iPhone X หรือ iPhone สิบ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย อันนี้คือ Pro นะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ในปีถัดมาเขาเปิดตัวทุกปีใช่ไหม แข่งกับ Samsung <laughs> ก็คือเอ่อราคาก็ลงมา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ สิบสอง สี่หมื่นเก้าร้อย สิบสาม สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วก็ สิบสี่ ล่าสุดเลย สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่ะ จะได้เห็นภาพชัดเนาะในเรื่องของราคา เราจำตรงนี้ไว้นะ เขาบอกว่า iPhone ซื้อเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว iPhone X ใช้มันจนพังจนมันเหลือศูนย์บาทใช่ไหม เฉลี่ยคือ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน ต่อ ต่อปีใช่ไหม ถ้าสมมุติผมซื้อ iPhone สิบสาม Pro ปีที่แล้ว แล้วจะซื้อ iPhone 14 ปีนี้เปิดตัวกันยาล่าสุด ก็คือ เอ่อ ผมก็ไปขายที่ร้าน อย่างเช่น เอ่อ ไปเทรดอินที่ Studio เซเว่น เขามีรับเทรดนะ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท อันนี้คือราคาที่ร้าน แต่ว่าแนะนำว่าลองหาข้อมูลถ้าจะใครจะขายนะ ไปที่ข้อมูลกลางคือ Marketplace ของ Facebook เนี่ย เขาจะมีคนขายอยู่เยอะมากเลย คือราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นสี่พัน อันนี้คือ เอ่อ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ Pro นะครับ ก็ขายที่นั่นดีกว่า แต่ผมขอยึดเอาตัวของ Studio เซเว่น แล้วกันเนาะ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน อ่ะ มีในกระเป๋าแล้ว กำไว้ สองหมื่นห้าพัน กำให้แน่นเลย แล้วก็ไปที่ร้าน ร้านก็จะบอกว่า เอ้ย เนี่ยย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ หรือจะดูในเว็บก็ได้นะ อันเนี้ยมี สอง โปร ก็คือ เอ่อ โปรหนึ่ง หนึ่งปี โปรหนึ่ง สองปี อ่ะ เริ่มที่ หนึ่ง ปีก่อน ก็คือลดให้เลย หนึ่งหมื่นแปดร้อย โอ้ ลดให้เยอะนะ เออ ถือว่าโอเคละ ใกล้เคียงกับที่เขาบอกแล้ว ไอ้ไม่เกิน สามพัน แน่นอน ก็ อ่ะ ได้ cashback ก็ผมเอาจากที่ผมซื้อตัว iPhone สิบสาม นะครับ ก็คือ เอ่อ ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ประมาณนั้นแหละ อ่ะ ได้มา เจ็ดร้อย ก็บวกกันแล้ว ปิ๊ง สิ่งที่ได้ก็คือ สาม หมื่นหกพันห้าร้อย สมมติว่าอยู่ในกระเป๋านะครับ เอาไปลบกับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ต้องจ่ายค่าเครื่องเนี่ย เก้าพันสี่ร้อย บาท อืม ในบอก สองพัน ไม่เกิน สามพัน นะเขียนอย่างมั่นใจเลย เหมือนเข้าข้างตัวเอง แต่ก็นะ ปล่อยเข้าไป ทีนี้เวลาที่เราต้องจ่ายไอ้ตรงเนี้ยหนึ่งปีเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งที่ผมรีวิวไปแล้วก็คือเราต้องเสียค่าสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้คือโปรโมชั่นที่แบบลดราคาสุดๆ ผมเอาแบบสุดๆเลยนะ จะได้แบบเฮ้ยมันจะได้ใกล้เคียงของเขา สุดท้ายก็ยังไม่ใกล้เคียง ต้องมีจ่ายล่วงหน้า อ่า หน้าร้านต้องจ่ายนะครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท อันนี้หนึ่งปีนะ เมื่อเอา สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท มาบวกกับ เก้าพันสี่ร้อย จะได้ราคานี้เลย หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาท ไหนบอกว่าไม่เกิน สามพัน เต็มที่ก็ สี่พัน เปลี่ยนเครื่องทุกปี แม่ นี่เราไป หมื่นสามพัน กว่าๆ จะปวดนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราคำนวณจากการที่จะต้องเราเอ่อจ่ายค่าสัญญาณมือถือเนาะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นเนี่ย หนึ่งหกเก้าเก้า หนึ่งปีนะ แล้วก็ตัดเรื่องของ สี่พัน กว่าบาท ไอ้จ่ายล่วงหน้าเนี่ย ก็คือปีนั้นเนี่ยเราจ่ายทั้งหมดเกือบ สามหมื่น อ่ะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท อืม ปีนั้นเนี่ย แต่เราเอายึดเอา หมื่นสามพัน ไว้ก่อน เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบกับ เอ่อ ใน A ใน B เขาอะที่เขาบอก ทีนี้เนี่ย เรามาดูในส่วนของแบบราคาอยากได้ราคาแบบไม่เปลี่ยนเครื่องทุกปีอะไม่เกินไม่เกินที่เขาบอกอะ สองสามพันอะมาดูกันเอาเครื่องไปเหมือนเดิม สองหมื่นห้าพัน อะย้ายค่ายเบอร์เดิม อ่า เอ เอส พี ทู ก็ได้ ก็ได้ส่วนลดเนี้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย อันนี้ไม่ได้มั่วนะ ดูจากหน้าเว็บเลยของ True เลย แล้วก็เอ่อรวมเบ็ดเสร็จอ้อลืมไป cashback ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ประมาณนั้นอ่ะเจ็ดร้อยแล้วกันอ่าได้ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันสองร้อย แล้วก็เอา สี่หมื่นห้าพันสองร้อย เนี่ยไปลบกับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็จะจ่ายแค่ เจ็ดร้อย เฮ้ย ใกล้เคียงกันที่เขาบอกแล้วนะ ใกล้เคียงจริง ใกล้เคียง ใกล้เคียง รู้สึกว่าใกล้เคียงเลย อันนี้สมเหตุสมผล อ่ะ แน่นอน มีจ่ายล่วงหน้า ไม่ต้องห่วง อืม แล้วอันเนี้ยล่วงหน้าก็คือ เก้าพันหกร้อยสามสิบ บาท คิดแล้วสิ มาบวกกับ เจ็ดร้อย คือจ่ายเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบ บาท ไหนบอกว่า <laughs> เปลี่ยนแล้วมันจะดีไง เออ ไม่บวกอันนี้เข้าไปราคาพี่เขียนให้มันละเอียดเนาะ อย่าเข้าข้างตัวเอง อ่า ทีเนี้ยก็เนาะ ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายต่อปีแล้วกันนะ อันนี้สัญญา ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปีเนี่ย ก็คือปีละ สองหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบแปด บาท <laughs> อยู่กับเขาอีกสองปีเลย สมมุติเราจะซื้อเครื่องใหม่ก็อาจจะ ต้องบวกบวกบวกไปอีกสอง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 ครับเปลี่ยนเครื่องบวกบวกไปอีก เออ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ก็สมมติจ่ายเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ก็ เอ่อ มีผ่อนได้อะไร ก็นิดเดียวนิดเดียวเดือนละพันกว่าบาท ลอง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 ดูว่ายังไง แต่ว่า <laughs> มันไม่เอา สองหมื่นห้าพัน นี่ไปโปะแล้วก็ผ่อนอย่างนั้นไม่ได้ ก็ต้องเก็บไว้ เอ่อเราผ่อนเองจ่ายเองคำนวณเงินในกระเป๋าดีๆเนาะสรุปเลยกันเนาะ ถ้า เราซื้อสัญญาหนึ่งปีย้ายค่ายนะครับ หนึ่งปีกับสองปีเนี่ยมันต่างกันประมาณ สองพัน เพราะว่าหนึ่งปีนะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ ถ้าสัญญาสองปี เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบ บาท ไม่ต่างกันมาก อืมแต่ว่า เอ่อคุณจะย้ายค่ายเบอร์เดิมแบบไปซื้อ iPhone สิบห้า ที่แบบอาจจะได้ใช้ ยู เอส บี Type C นะ ก็อาจจะไม่ได้เพราะว่าเออมันติดเรื่องสัญญา อันนี้ลองศึกษากันดูนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้ เพราะว่า ย้ายค่ายเบอร์เดิมมันคือมันต้องอยู่กับเขาสองปี ต้องซื้อ iPhone สิบหก อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับในเรื่องของข้อมูลนะครับ เอ่อการซื้อมือถือ iPhone ที่เรียกว่าเป็น flagship เรือธงหรือแบบเป็น Silicon Valley อะไรเงี้ยที่ใครๆก็อยากได้เนาะเอ่อก็อย่างที่บอก ถ้าผมไม่ได้ใช้ Ecosystem ทั้งหมดเนี่ยผมก็คงไม่ย้ายมา <laughs> แต่ที่ย้ายมาก็นั่นแหละด้วยเหตุผลต่างๆใดๆไปดูคลิปเก่า ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาว่าเอ้ยฉันจะซื้อ iPhone ดีหรือจะซื้อยี่ห้ออื่นดีหรือจะเปลี่ยนปีต่อปีดีผมว่าผมหาข้อมูลแล้วเปลี่ยนปีต่อปีเนี่ยไม่คุ้มเลยจริงๆปีละหมื่นอ่ะไม่ใช่ สองสามพัน แน่นอนชัวร์เต็มที่ สี่พัน ก็ยังไม่ได้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ